มันเขาเรียกหญ้าอะไรครับเนี่ย หญ้าอะไรครับ แถวบ้านผมเขาไปทำไม้กวาดกันนะครับ หญ้าขัด ภาษาบ้านๆเขาหญ้าคัด คัดเลือด ใครเป็นแผลเลือด ก็เอาไปทำ แทนใบสักเสือได้นะครับ เขาว่า แต่ยังไม่เคยลองครับเนี่ย หญ้าขัด หญ้าคัด คัดเลือด นะครับ ต้นมันก็จะประมาณนี้ ตัดทำไม้กวาดได้นะครับ กวาด แต่ก่อนก็ใช้นี่นะครับ ทำเป็นไม้กวาด กวาดลานข้าวครับ ต้นยาวๆสูงเนี่ย ครับ แต่ก่อนก็ใช้นี่นะครับเนี่ย ทำไม้กวาด มันมัดแล้วก็ ตากแห้งไว้ เยอะครับ แถวภาคอีสานนี่เยอะ ต้นเนี้ย หญ้าคัดนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ